พ่อ
หา
แต่ว่าอยากได้คันนู้นนะมันมีล้อสีน้ำเงินด้วย
มีสีน้ำเงินด้วยเหรอ
ไม่มีล้อสีน้ำเงินด้วย
อืม
ว่า แต่ว่ารถคันนี้ไม่สวยอ่ะ
คันไหนสวย
นู่นน่ะคันนู้นไม่สวย
ไม่สวยเหรอ
ไม่สวย
สีเขียวนี่สวยไหม
ไม่สวย
ไม่สวยเลยเหรอ
แต่ว่าแต่ว่า
<chuckles>
อุ้ยว่ารถคันนี้สวยกว่านะพ่อ
คันไหน
พ่อรถพ่อรถต้นไม้สวยไหมพ่อ
รถต้นไม้สวยเหรอไม่สวยรถต้นไม้อ่ะสวยได้ไง
อุ้ยพ่อพ่อเอาไหมมันเท่
ฮะ
รถของปูนไม่เท่
ไม่เท่เลยเหรอ
รถต้นไม้เท่
ต้นไม้เท่
ค่ะ สามารถรถไฟได้ด้วยถ้าถ้าไฟไหม้อะก็จะหารถตับแล้วก็ก็ไปเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ได้ด้วย
อ๋อ ถ้าเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ก็เท่เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
และถ้าไฟไหม้รถคันนี้ก็เปลี่ยนรถคันใหม่ได้ด้วย
อ๋อ แล้วลูก
เปลี่ยนรถ
แล้วลูกอยากได้รถแบบไหน
คันนี้อ่ะ
อ๋อแบบไหนลูก
ด้าน ด้านนี้อ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนกันเลยพ่อ
ลูกอยากได้ รถ รถแบบไหนอะแบบ รถมอไซค์หรือรถใหญ่ หรือรถเก๋ง
รถไก่
รถใหญ่อะ
ใช่
สีอะไรลูกอยากได้
สีสีคันนี้อ่ะ
สีคันไหนสีคันนี้ สีคันไหน
สีสีคันรถต้นไม้สีน้ำเงิน
อ๋อ
ว้าว ทำไมทำไมรถพ่วงทำไมรถพ่วงมันทำไมรถพ่วงมันเยอะขนาดนี้
อืมวันนี้รถเยอะลูก
ว้าวว้าว
วันที่วันนี้วันที่อะไรวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมลูก
ใช่วู้พ่อรู้สึกหนูอยากได้คันใหญ่แบบคันนี้อ่ะ
อ๋อ ที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วใช่ไหมลูก
ฮะและและตอนเมื่อเราจะไปซื้อรถพ่วงยังไงอ่ะ
อ้าวรอให้พ่อมีตังค์ก่อนสิลูก เดี๋ยวพ่อซื้อให้ เดี๋ยวให้พ่อมีตังค์ก่อน
พ่อ
ครับ
โอเคโอเคพ่อแค่นี้ก็จบ
ฮะ
แค่นี้พอแล้ว
พอแล้วเหรออุ้ยนี่รถอะไรเนี่ย
ไป
นี่ รถอะไรนี่ลูก
เฮ้ย
เขาเรียกรถอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่ารถไม่
ฮะ
เขาเรียกว่ารถสีที เขาเรียกว่ารถไม่
โอ้เท่ไหมเนี่ย
ไม่เทียบ
อยากได้ไหมแบบเนี้ย
อยาก
ฮะ
แต่ว่าอยากได้รถพ่วงแต่ว่าอยากได้รถพ่วงส่งของ
รถพ่วงส่งของ
ใช่อะ
แบบไหนรถพ่วงส่งของ
คู่ไหนเราเลยไปแล้วเราก็อยากได้
อ๋อ
เราให้เราให้พ่อดูหัวก่อนเว้ย
รอให้พ่อถูกหวยก่อน
พ่อ
ทำไมอยากให้พ่อถูกหวยอ่ะ
อ๋ออยากให้พ่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋ออยากให้พ่อถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ ให้พ่อถูกกี่ใบ
สองใบ
สองใบสิบหกล้านเลยเหรอ
ใช่ร้านใหญ่เลย
โอ้ล้านใหญ่เลยเหรอ
อู้ อุ้ยเฮ้ยอะไรรถอะไรอ่ะ
รถอะไรเนี่ย
รถ
อุ้ย
อ้าว พ่อลูกคนนี้ถอดถังได้ด้วยอ่ะ
ฮะ
วันนี้ถอดถังได้ด้วยแต่ว่าอยากได้รถคนนี้เอาพ่ออะไรอ่ะ
นู่นไงรถอะไรเนี่ยอยากได้รถขยะไหมเนี่ย
ไม่อยากได้อ่ะมัน
ไม่อยากได้รถขยะเหรอ
มัน มันมันหมิ่นอ่ะ
<laughs> รถขยะมันเหม็นนะเหรอ
ใช่ทั้งสีนะสีเขียวก็ไม่สวย
<laughs> สีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองเหรอ
ใช่มันไม่สวยมัน อยากได้รถคันนี้อ่ะ
อืม
แต่แล้วก็อยากได้รถคันนี้อ่ะ อยากได้รถคันนี้ขนรถแบคโฮ
ได้แล้วเดี๋ยวพ่อซื้อให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก่อน
พ่อหนูยังให้พ่อถูกสองใบแล้วก็อยากได้รถแบคแล้วก็อยากได้รถพ่วง
โอ้โหได้เลยรถพ่วง
รถพ่วงกับรถแบคโฮ
ได้เลย โอ้ลูกจะไปทำอะไรรถพ่วง
ให้ให้แม่ขับรถแบคโฮขึ้นไปแล้วก็ให้แม่ลงมาแล้วก็ให้แล้วก็ให้พ่อขับรถ พ่วงนิดนึง
อ๋อแล้วรถแมคโครอะลูกจะไปทำอะไร
เอาก็เอาไปขนขึ้นเนี่ยแล้วก็ตักขึ้นแล้วก็เทใส่รถดำ
อ๋อ
แล้วก็เทเสร็จแล้วแล้วก็ให้รถดำไป
อ๋อ
แล้วพ่อจะเลี้ยวไปไหนอ่ะ
ก็เลี้ยวไปที่เราไปเมื่อวานในโลก
นี่โอ้ยโอ้ย พ่อรถสีรถขยะ
อ๋อรถ
พ่อหนูอยากได้รถขยะสีเขียวอยากได้รถอุ้ยพ่อ รถรถอะไรอยู่รถรถอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
รถอะไรอ่ะ
อุ้ยพ่ออยากได้รถคันนี้อ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวพ่อซื้อให้ไม่
มีสิบล้อเลยอุ้ยพ่อ
ครับลูกครับ
ข้างบนนะอยากได้มี
ได้เลยเดี๋ยวพ่อซื้อให้
พ่อและและรถพ่วงคันนี้เข้าไปได้ไหมนะ
ได้ลูกได้
เข้าไปไม่ได้อะ
ได้สิไม่ได้ได้ไง
พ่อไหนรถอ้าวว่ารถพ่วงอยู่ไหนอ่ะ
รถพ่วงนู่นเลยข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าแล้วมันจะเข้าได้ไหมอ่ะ
ได้
อุ้ยพ่อ
ครับ
รถพ่วงคันใหญ่เข้าไปด้วย
ครับ
รถพ่วงคันใหญ่เข้าไปได้ด้วย
ใช่เข้าไปได้สิ
เฮ้ย ลูกพูดเล่น พ่อคันนี้ก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกันนะพ่อ
ใช่ลูกเข้าไม่ได้มันใหญ่เกินนะจะลอดสะพานไม่ได้
จะลอดสะพานไม่ได้แต่ว่าคันนี้ลอดสะพานได้คันนี้ลอดสะพานก็ไม่ได้มันใหญ่ไปอ่ะ
ครับ ครับ
ไอ้พ่อ คันนี้ก็รอดได้นะ
อืมได้ลูก
โอ้ยพ่อ อุ้ยอยากได้รถคันนี้อ่ะ
ครับ
แต่ว่า ปวดหัววิ่งพ่อเงินวันเสาร์พ่อ
โอ้ มีงานวัดหรือเปล่าเนี่ยลูกอยากไปงานวัดเหรอ
ใช่
ไปทำอะไรงานวัด
อ๋อจะเอารถพ่วงไปยันวัดนะพ่อ
อยากเอารถพ่วงงานวัดเหรอ
ไปอย่า
ไปได้เหรอไปได้รถพ่วง
ใช่รถพ่วงมันแรง
เขาจะให้จอดเหรอ
เขาเขาเขาไม่ใช่เขาบอกให้ถอดถังและและก่อนที่จะเข้าถอดถังก่อน
อ๋อก่อนที่จะเข้าจอดเนี่ยต้องถอดถังก่อน
และและถ้าถอดถังเสร็จแล้วก็มาต่อปั๊บแล้วก็ให้พี่มาต่อเอง
อ๋อ อ๋อพี่มาต่อเอง ได้เลย
และและถ้าพี่ต่อเสร็จแล้วก็ให้เราขับไปงานงานแนน
อ๋อ
มันจะขับไปแรงแล้วมันจะชน ปักแล้วก็ถ้ามันพังอีกก็ซ่อมได้
อ๋อพังอีกก็ซ่อมได้อีก พ่อเพิ่งรู้นะเนี่ย เก่งจังเลยลูกซ่อมเป็นไหมเนี่ย
ซ่อมเป็นสิ
ลูกซ่อมได้เหรอ
ว่าแล้วพ่อมีอุปกรณ์ไหมอ่ะ
โอ้อุปกรณ์มีอยู่แล้วเดี๋ยวพ่อเอาให้ลูกจะซ่อมได้เหรอ
ซ่อมไม่ได้แล้วก็ให้พ่อกับลูกซ่อมเอง
อ๋อได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราซ่อมด้วยกันนะ
ถ้าถ้าซ่อมเสร็จน่ะ
ครับ
พ่อและถ้าเราซ่อมเสร็จ เราซ่อมถ้าเราซ่อมเสร็จเราก็ไปแข่งกับเขา
อ๋อแข่งกับเขาใช่ไหม
ใช่ ถ้าถ้าเราแข่งเสร็จเราก็กลับบ้าน
ถ้าเราซ่อมไม่เสร็จเราแข่งได้ไหม
แข่งได้สิ
อ้าวแข่งได้ไงเรายังไม่ซ่อมเลยมันก็พังสิลูก
อ๋อถ้าถ้ามันพังอีกก็ซ่อมได้อะ
อ๋อถ้ามันพังอีกก็ซ่อมได้ใช่ไหมลูก
ใช่ ถ้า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 มันเริ่มแรงก็ถ้าถ้ามันถ้ายางแตกก็เปลี่ยนยางใหม่ได้ด้วย
อืม อืมเปลี่ยนยางใหม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหพ่อเพิ่งรู้นะเนี่ย
วิพ่อ
ครับ
ดูสิรถเทรนอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ้าวก็เขาเอามาเก็บไหมลูก
และทำไมเขาจอดทิ้งไว้อยู่ตรงนี้
เขาเอามาซ่อมไหม
โอ้ยพ่อดูสิ อยากได้รถคันนี้อะพ่อ
ได้เลย
และอยากได้อันนี้ก็สีชมพูอันนี้ก็สีด้วย
โอ้โหอยากได้เยอะจังเลย
อยากให้พ่อหวยวันลำที่หนึ่งเยอะๆเลย
โอ้ยทำไมเก่งจังเลยเนี่ยอยากให้พ่อถูกรางวัลที่หนึ่งจังเลยสาธุให้พ่อถูกนะงวดนี้นะลูก
ให้ให้พ่อถูกเยอะๆ
โอ้ยให้พ่อถูกเยอะๆด้วย
จะได้จะได้จะได้มีเงินจะได้มีเงินซื้อรถพ่วงเยอะๆ
โอ้จะได้มีเงินซื้อรถพ่วงเยอะๆด้วย
แล้วก็เอารถพ่วงเยอะๆมาจอดอยู่ตรงบ้านปั๊บ
อ๋อ
ถ้าจอดเสร็จแล้วก็มาขับรถวิ่งวนไปรถพ่วงเลย
อ๋อ จะซื้อกี่คันในรถพ่วงเนี่ย
สองคัน
สองคันเลยเหรอ
คันคันคัน นี่คันอยากได้คันสี่คันนะ
โอ้ยังได้คันสี่คันยังไงยังได้คันสี่คัน
เพราะหนูอยากได้รถพ่วงยาวๆสองอันนะ
อ๋ออยากได้รถพ่วงยาวๆสองคันใช่ไหมลูก
ใช่อะ
ได้เลยได้เลยได้เลยเราจะไปซื้อวันไหนเนี่ย
อ๋อ ถ้าตอนมืดเราก็ไปซื้อ
อ๋อแล้ว
พ่อรถคนพ่อรถคนนี้รถสองคันรถพ่อเบียร์ก็พังรถคันนี้ก็พัง
ครับ แล้วจะให้พ่อถูกหวยวันไหนเนี่ย
อุ้ยเออเฮ้ยนี่
โอ้โห
รถ
โอ้โห
พ่อสิรถรถคันนี้ขนอันนี้ได้ด้วยขนขนถังน้ำได้ด้วย
ถังน้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่อ่ะ
ดูสินี่รถอะไรเนี่ย
เอ้ย
นี่รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โห
รู้สิ รถ รถขนถัง
รถคนทาง
น้ำ
อ๋อหอ
แล้วก็รถคันนี้ขนทราย
ขนทราย
ถ้าเราอยากเล่นทรายก็เรียกรถดำแล้วก็เรียกรถดำของเรามาแล้วก็เทปึ๊บแล้วก็เทเยอะๆ แล้วก็ให้แม่พ่อแม่ขับรถพ่วงเสร็จปึ๊บแล้วก็ถ้าพ่อแม่ขับเสร็จนะแล้วก็พ่อแม่มาจอดไว้อยู่ตรงนี้แล้วก็มาเล่นทรายด้วยกัน
อ๋อ โอ้โหทำไมเก่งจังเลยเนี่ย ทำไมเก่งจังเลย
เอารถอะไรอ่ะ
รถอะไรอ่ะ
รถบัสไม่รู้เลย
รถบัสไม่รู้เลยเหรอ
รถบัสไม่รู้
รถบัสไปไหนละ
อ้าวรถบัสเราเลยไปแล้ว
เลยไปแล้ว อือหือ สุดยอดจังเลย
แค่ แค่นี้ก็จบรถแท็กซี่อยู่เยอะก็จบแค่แค่นี้ก็จบแล้วตัวทิมแล้ว
โอ้โห โชว์ทีวี
เออพ่อ
ครับ
ลูกหัวทิมแต่ว่าลูกเหนื่อย
ลูกเหนื่อยเหรอ เหนื่อยอะไรเหนื่อยพูดหรือเหนื่อยอะไร
พ่อลูกเวียนหัว
ลูกเวียนหัว ลูกเวียนหัวแล้วเหรอ ลูกง่วงนอนหรือเปล่า
แค่ลูกเวียนหัวว่างานแต่ว่าลูกรู้สึกจะหายเท้าไปบนข้างหลัง
โอ้โห
ลูก
พรุ่งนี้จะมากับพ่ออีกไหมเนี่ย
จะมาสิ
มาวันนี้สองวันแล้วนะเมื่อวานเมื่อวานกับวันนี้สองวันแล้วพรุ่งนี้จะมาไหม
ถ้าถ้า ถ้าถ้าตอนเช้าถ้าตอนเช้า เราหลับเสร็จแล้วก็เราไปซื้อรถพ่วง
อ๋อ หวาน
<laughs> ว่าแค่นี้ก็จบแล้วอ่ะพ่อ
อ๋อจบแล้ว
ใช่
วันนี้เราเดินทางไปปทุมครับ ไปส่งของเหมือนเดิมเช่นเคยครับทุกคนครับ
ที่ที่ที่เราเคยไป
นะครับ ใช่นั่นน
อุ้ยพ่อเรา
นั่นนก็เคยมาใช่ไหมลูก
พ่อเราพ่วงเลยไปแล้วอุ้ยพ่อเราเห็นรถพ่วงอ่ะ
นั่นนก็เคยมาใช่ไหมครับ
พ่อคะเราพ่อเราเห็นรถพ่วง
อ๋อรถพ่วงเยอะไหม
เยอะมากเยอะเยอะ
อ๋อ <laughs> เยอะเยอะ
เอ้ยทุกคนนู่นนู่นน่ะรถพ่วง
อือหือวันนี้รถเยอะรถติดมากใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ไหมลูก
แต่ว่ามันไปไม่ได้มันติดรถไฟ
มีรถไฟด้วยเหรอไม่เห็นมีรถไฟเลย
อ้าวว่าไฟแต่ว่ามันไปไม่ได้มันติดมันติดไฟแดง
มันไม่มีไฟแดงเลยมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่ข้างบนทางถนนสะพานเนี่ยมันไม่มีไฟแดง
พ่อทำไมพ่อทำไมรถติดนะพ่อ
ฮะ
ทำไมรถติด
รถติดสิลูกมันจะลงนู่นลงไปกรุงเทพเนาะ บางคันก็จะออกกรุงเทพบางบางคันก็จะออกกาญจนาภิเษกแล้วก็บางคันก็จะลงคลองหลวง มันก็เลยติดลูก อืม
อุ้ย
เฮ้ยเสียงรถอะไรมา รถอะไร เฮ้ย รถอะไรลูก รถวีวอหรือเปล่าเนี่ย
รถรถโรงพยาบาล
รถโรงพยาบาลมา แต่เราจะหลบยังไงเนี่ย โอ้โห
อ้าวพ่อรถพ่วงหลบเองอะพ่อ
เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยดูดิดูดิ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
รถรถโรงพยาบาลแรงมากเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อ อ๋อเขาจะไปรับคนบาดเจ็บ
ใช่ลูก
อ๋อ
รับคนบาดเจ็บ
พ่อพูดผิดหรือเปล่าอ๋อเขาจะไหลลงไปแต่ว่ามันไหลลงไปไม่ได้มีอุบัติเหตุ
มีอุบัติเหตุหรือเปล่า
ใช่อุบัติเหตุ
อ๋อ
เขาเลี้ยวไปตรงนี้
ครับ
เขาจะอ๋อเขาจะเลี้ยวไปลงกาญจนาเขาจะลงไปยานวัดไง
โอ้โหรถโรงพยาบาลเหรอจะไปงานวัดเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
อุ้ยพ่อ มัน
ครับ
มันมีสองคันจับโจรรถคันนี้จับโจร และรถคันนี้ต้องเป็นรถโรงพยาบาล
ครับ เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยพูดอะไรวันนี้
พ่อ
ครับลูกเอาเลยจบคลิปแล้วลูกเอาจบคลิปหน่อยบ๊ายบายหน่อยแล้ว
รถรถตำรวจผีหลอกและรถตำรวจคันใหม่
อืม
บ๊ายบาย
วันนี้เดินวันนี้เดินทางไปปทุมครับ นะครับ ไปคลองหลวงนะครับ พอดีไปส่งของเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาอีกนะครับ ซึ่งมากับน้องนะครับ พอดีไปรับน้องมาจากโรงเรียน วันนี้วันคริสต์มาสนะครับ ใส่ชุดสีแดงก็เลยไปรับน้องมาแล้วก็ไปส่งของด้วยนะครับ นะครับ วันนี้รถติดมากๆเลยครับ ทุกคนครับ นะครับ เอาบ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายนะ
ฝากฝากอะไรหน่อย ฝากอะไรหน่อย
ฝากฝากกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
อ่าโอเคครับผมทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปพี่น้องนะครับ บางเทื่อกาคลิปก็อาจสิไร้สาระในพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าก็ก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปพี่น้องนะครับ เพื่อ เพื่ออยากให้พี่น้องนะครับเบิ่งแน่แล้วก็
ว้า วรถพ่วง บ๊ายบายรถพ่วง
แล้วก็ อยากเฮ็ดคลิปพี่น้อง อยากเป็นยูทูบเบอร์พี่น้องนะครับ
รถพ่วงเย้
นะครับก็อย่าลืม subscribe ติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะครับกำลังเฮ็ดหาเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้องครับ
อยากได้รถพ่วง อยากได้รถพ่วงอยากได้รถพ่วงเย้เย้เย้อยากได้รถพ่วง
ไปได้พี่น้องครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับนะครับ เดินทางพี่น้อง